ลงนามลงชื่อสมัครฉันจะไป Vision Trip Vision Trip หมายความว่าไปดูไปดูเลยไปที่มองโกเลียไปไปเลยแต่ไปนี่ต้องจ่ายเองนะฮะคือคือต้องต้องออกเงินเองเพื่อจะไปว่าเราไปข้ามน้ำข้ามทะเลไปแล้วพระเจ้าจะตรัสผ่านไอ้ห้าหมื่นบาทเนี่ยนะ <laughs> สมมติว่าไปมองโกเลียอาจจะต้องได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นหรือว่าไปเกาหลีหรือว่าไปถ้าราคาถูกหน่อยเนี่ยเราก็ไปแถวแถวน่านก็มีงาน mission อีกหลายๆที่แต่ผมหวังอย่างยิ่งว่าการที่เรายอมที่จะจ่ายเงินของเราเงินอยู่ไหนใจอยู่นั่นถ้าเงินของเราถ้ามัวแต่รับทุนนะรับรองคนไทยก็ทุนเอะก็ทุนแล้วเราก็ไม่เห็น mission ไปไหนเลยออกตังเองเลยเราเองลงทุนเองไปเองไปเองแล้วเราจะเห็นเราจะยินเสียงพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าจะบอกเราอะไรเกี่ยวกับงาน mission ผมไม่ได้ว่าคนที่ไป vision trip ต้องเป็น goer คือเป็นคนที่เป็น mission trip อาจจะเป็นคนที่สนับสนุนก็ได้แต่ขอให้ลองเริ่มก้าวอีกก้าวหนึ่งไม่จริงเป็นก้าวนั่งฟังเทศไม่ใช่หรือก้าวอธิษฐานแค่นี้ไม่พอก้าวอีกก้าวหนึ่งคือก้าวเลยว่าเราไป mission field ไปเลยแล้วลองดูว่าพระเจ้าสอนอะไรตรัสอะไรเพราะในค่ายครั้งนี้เราหวังยิ่งว่าอย่างต่ำๆจะมีห้าสิบคนที่เอาเงินไปมัดจำเลยนะฮะไม่เอาราคาคุยเอาราคาจริงเลยนะฮะ <laughs> เอาเงินเนี่ยเตรียมใส่กระเป๋าเนี่ยไป deposit เลยนะจองตัวเหมือนจองทัวร์เลยนะจองทัวร์ฉันจะไปทริปนี้อย่างเงี้ยนะเราก็จะมีบูธต่างๆมาให้เรียบร้อยว่าทริปนี้ไปไหนทริปนี้ไปไหนตรงนี้ไปไหนราคาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่คุณก็เลือกเลยนะฮะคุณตั้งใจเลยปีหน้าเนี่ยนะสองศูนย์หนึ่งห้าไม่ต้องไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะไม่ต้องไปเที่ยวเที่ยวอื่นไปไป mission trip นี่แหละเชื่อว่าพระเจ้าจะเปิดหูของเราเปิดตาของเราเปิดใจของเราผ่านเงินที่เราลงทุนไปพระเจ้าให้คืนอย่างแน่นอนอย่าเสียดายตังค์เก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ดูความเชื่อของเราว่าไป mission trip เราหวังอย่างยิ่งว่าอย่างต่ำๆห้าสิบคนลงชื่อไม่ใช่ลงชื่อเฉยๆนะลงชื่อแล้วจ่ายตังค์ครึ่งหนึ่งนะนะนะแล้วไม่คืนเงินด้วยนะลองดูเราเราถ้าเราไม่ผลักดันแบบนี้เราจะเป็นราคาคุยตลอด Mission Action คือขอให้เราทำจริงเถิดว่าเราจะจ่ายเงินเองนี่คือคุณค่าที่ฉันเลือกมัวแต่รับทุนนะคนไทยไปทุนเยอะกลับมาก็เท่านั้นน่ะก็เงินคนอื่นไงได้ไปเที่ยวฟรีอันนี้ไม่เอาแล้วเอาเปลี่ยนค่านิยมเราจ่ายตังเองแต่ก็เห็นใจนะสำหรับคนไม่มีจริงๆเนี่ยนะพระเจ้าก็จะเทพรขอพระเจ้าโดยตรงพระองค์เจ้าข้าข้ามนจะไปขอพระเจ้านี่คือความเชื่อตั้งใจเพราะฉะนั้นห้าสิบคนที่เป็น vision ไป mission trip สิบห้าคนที่เป็น missionary เราหวังอย่างยิ่งว่าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์เมตตาที่จะให้คนไทยเนี่ยมีใจกล้า มีน้ำใจที่จะไปเป็นมิชชันนารีสิบห้าคนนะ หนึ่งพัน คนไปค่ายนี้ ร้อยคนเรียนไครอสจริงๆจังๆแล้วห้าสิบคนลงชื่อไป Mission Trip ลองไปและสิบห้าคน ไปเป็นมิชชันนารีและยี่สิบคริสตจักรจะจับมือกันส่งเราชอบบอกว่าคริสตจักรฉันคนน้อยยี่สิบสามคนคริสตจักรตั้งห้าสิบคนฉันไม่มีเงินไม่เป็นไรหลายๆคริสตจักรรวมกันก็สามารถส่งคนได้ให้เราที่จะลุกขึ้นอธิษฐานเผื่อสี่กลุ่มนี้ด้วยกันครับอธิษฐานเผื่อ Mission in Action ขอพระเจ้าดลใจ หนึ่งพัน คนที่จะไปในค่าย Mission in Action จริงๆนะครับออกเสียงอธิษฐาน หนึ่งพัน คน หนึ่งร้อย คนเรียนไครอสเรียน Mission ห้าสิบ คนไป Mission Trip สิบห้า คนไป Missionary และยี่สิบคริสตจักรจับมือกันส่ง Missionary อธิษฐานด้วยกันครับ